ข้าพเจ้าขอกราบระลึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ ขออัญเชิญพระบารมีแห่งพระเจ้าห้าพระองค์ ได้โปรดแผ่พลังแห่งความคุ้มครอง ปัดเป่าทุกอุปสรรค เปิดหนทางความสำเร็จ เมตตา โชคลาภ ความร่มเย็น ขอให้จิตตั้งมั่น ผ่องใส พร้อมรับพลังแห่งพระพุทธคุณทุกประการ ขอให้เสียงสวดนี้นำพาความสว่าง ความสุข และความสำเร็จ จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าและผู้ฟังทุกท่าน ตั้งใจให้มั่น หายใจลึกๆ เบาสบาย แล้วสวดพร้อมกัน ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วสวดคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ไปพร้อมๆกันด้วยจิตศรัทธา นะโม พุทธายะ สวดสามถึงเก้าจบ นะโม พุทธายะ ข้าพเจ้าขอน้อมระลึกถึงพระพุทธคุณอันประเสริฐยิ่ง ขอบารมีแห่งพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ได้โปรดปกป้องคุ้มครอง นำทางชีวิตให้พบแต่ความดี ความเจริญ ขอให้จิตใจสงบ นุ่มนวล มีปัญญา พบหนทางที่ถูกต้องในทุกการตัดสินใจ นะโม พุทธายะ ขอให้พลังพระพุทธคุณชำระความทุกข์ ความหม่นหมอง ขจัดเคราะห์ร้าย อุปสรรค โรคภัย เปลี่ยนความมืดให้เป็นแสงสว่าง เปลี่ยนความติดขัดให้กลายเป็นความสำเร็จ นะโม พุทธายะ ขอให้พลังศักดิ์สิทธิ์นี้นำพาความสุข ความสมหวัง เข้าสู่ใจของข้าพเจ้าและผู้ฟังทุกท่าน ตั้งแต่บัดนี้ เดี๋ยวนี้ และตลอดไป ขออำนาจพระพุทธคุณแห่งพระเจ้าห้าพระองค์ จงคุ้มครองท่านผู้สวด ให้มีความสุข ความปลอดภัย ความสำเร็จ ให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ให้มีผู้สนับสนุน ชี้แนะ และเอ็นดูเมตตา ให้การเงินคล่องตัว มีโชคลาภตามสมควรแก่บุญ การปฏิบัติควรตั้งนะโมสามจบก่อนสวด และหมั่นสวดเป็นประจำทุกวันเพื่อความเป็นสิริมงคล คาถานี้จะช่วยเปิดดวงชะตา พลิกชีวิตให้พบเจอสิ่งดีๆ และช่วยบรรเทาปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆในชีวิต นะ ทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิลป์ ทาทรงสมุทร ยะ ทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูพานวินาศสันติ ขอให้ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยพลังดี ขอให้ทุกย่างก้าวนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งกว่าเดิม ขอให้ทุกคำอธิษฐานเป็นไปโดยง่ายและงดงาม ขอให้แสงแห่งพระพุทธคุณคุ้มครองท่านตั้งแต่นี้เป็นต้นไป สาธุ สาธุ สาธุ